สำบายดีพี่น้อง
แต่ว่าคันแม่ชื่อมองบ่ได้คือหลังนี่แล้วก็กระสุนนี่ย่างไปนี่ก็ตำเพิ่นเมียนนั่น
นี่แม่ทุน แม่ทุนสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
แม่ทุนเพิ่น
โอ้ย มาแวะพออยู่คือหอดเล่า
หาเนื้อหาดันนี่มาให้ย่าง
สองมือสามมือแล้วมาส่งกับข้าวกับน้ำ
นี่คุณแม่อั่นแม่หยังเกาะแม่หยังเกาะแม่
แม่ประสบโชคค่ะ
แม่ประสบโชค
ประสบโชคส่งกับข้าวกับน้ำส่งเนื้ออยู่เนื้อกินให้ลูกให้เต้า
ส่งข้าวส่งน้ำมาแต่มาทางนี้
ส่งให้ลูกให้เต้าให้พ่อ
เพิ่นได้เนื้อมาให้ย่าง
มาใกล้กันแล้วก็มาหากัน
สวัสดีครับ
ทางนี้บ่มีดอกแม่จ้ะ
แม่จั่งใดพ่อตอนนั้น
พ่อแม่
พ่อแม่ <laughs> พ่อตอนนั้น
มาเยี่ยมยามกันคือทอดกันหักแพงสาวหน่อยเพชรบ้านแพงเนาะบ่หยุดเนาะ
พ่อแม่
โอ้ยย่างเลยเด้อจ้ะบ่ขาดเด้อจ้ะ
นั่นแม่ครัวย่างแล้ว
ฮับกะฮับก็มาส่งเขาซุมื้อซุมื้อ
ว้ายมันบ่ได้ยากเด้แนวกินเนี่ยมีแนวใดก็เอาแนวนั้นล่ะมาสู่กิน
สิริพาผมหมุนป้าเขามาพุ่นไหมเขามาขังหมู่บ้านเขามาผีประสาทเนี่ยเขาจะว่า
พี่ภาษากับบ้านนาล่างที่นั่น
กันนั้นแล้วก็มาล้างแล้ว
เอ้าปอมแปมก็เห็นหมอรับมาหั่น
ลัดเขามาหันละ
ตริงใส่กล่องข้าวเจ้าได้ยาย
เลี้ยวบ้านน่ะล้างเขามาผีประสาท
โอ้แสดงว่าพอมาแต่วังหิน
เอาเขาอยู่หน้ารถนั่นเด้นาง
บ่ผมกะ
เอาเมือง
บ่ออกจากออกจากหน้างานผมเลี้ยวซ้ายแมันบ่กลับไปทางเก่าแมันบ่
เออ
แต่มาฮอดทางลาดยางผมก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมันก็พาผมเข้าโค้งหนองน้ำนะ
มื้อคืนข้อยก็บ่กินเด้ข้อยกินข้าวปุ้นก็แล้วเลย
โอ
ยังมาส่งอัน้
แล้วก็ เออผูป้าเข้ามา
กินนั่นปลา
เขา
แล้วก็มา
เค็ง
เขาเอิ้นกุดกระเพาะ
ข้อยกินปลาเค็ง
นั่นล่ะ
มองโค้งหลาย
ตัวหนึ่ง
จี พี เอส บ่จับให้เลยเด้
กินเล่นเราบ่ได้กินกับข้าว
ๆเออ
จี พี เอส บ่มีเลย
ฮะ
กุดคำปอเขาว่าแถวนั้นเขาเอิ้นกุดคำปอ
กินหยัง
แม่นทางโค้ง
เอาเขาวางอยู่หั่นเด้ล่ะกล้องเขาวางโอ้พี่
แม่นโค้งโค้งที่มีหน้องน้ำแม่นบ่พ่อ
นาง
แต่ว่า จี พี เอสบ่ทำงานเลยเด้
เป็นไง
กล้องเขาให้รจนา
มันมันลัดมาบ้านป่าไต่น่ะบ้านโน้นป่าไต่
ลืม ปลามาปิ้งซิมจักโต
เออแล้วก็มาสอนยึดสองนั่นมากครับผมบ่ไกลเด้
เอาทอดเตรียมทอดปิ้ง
เป็นไผบุญหลง
ที่แรก
ทีมงาน
มันออกจากหามันบอกให้ผมกลับคืนมันบอกว่ากลับ
ต้องทอดดอกปิ้ง
จาก
รถกลับรถ
เอาทอด
จากหันมาเจ็ดโล
กินน้ำเด้อ
ขี้คร้านล้าง
วันนี้จาก
แล้วจะซื้อมาให้อยู่ซื้อแบรนด์มาให้อยู่
สิบเอ็ดโลทั้งหมด
แม่นค่ะ
คร้านล้างหม้อ
สิซื้อแบรนด์มาให้อยู่
แต่ว่าจี พี เอส บ่จับให้
รถแม่แน่นอนแล้ว
จี พี เอสบ่จับ
สิเมียแล้ว
จี พี เอส มันจับให้อันคือออกจากหน้างานปั๊บเลี้ยวมาทางวัด
สิซื้อแบรนด์มาให้อยู่มันบ่มีเวลามันไปครับ
สิบห้ากิโลมาเลี้ยววัด
ถอดครับ
เกินมันเหรอเด้แต่ว่ากูท่านบอกมัน
เดี๋ยวผมบ่ บ่บ่บ่ปล่อยน้ำมัน
โอ
มั้น
มาเลี้ยวปลาชุมชนทำเลี้ยวมาทางวัดสิบห้า
คนก็หลายพร้อม
มึงเด้อจอดอยู่ในในเดือนมันบ่ตั้ง
กิโล
จี พี เอส ปั๊บเรียนมาตกตรงถนนวัดมันบ่
ครับ
เลี้ยวขวามาเลี้ยวมาในเขาเลี้ยว
มื้อใด
มาเด้อพี่น้องมาเด้อบัดที่นี้
ขวาผ่านหน้าวัด แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ล่ะผมประมาณน้ำมันสิบห้า
เอา กูเจ้าวางเลยกับมึง
มาเสร็จมันสิมีเส้นน้อยๆ
กิโล สิบห้ากิโลแต่ว่าใส่
แล้วจะมีจริงแล้วนะ
ใส่เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงสิบห้า
เช็ค เรียบร้อย
ทาง
กิโลน่ะ
ครับ
ทางมันโค้งหลาย
บ่รู้แต่ว่าผมก็เลยฝืนมันผมเลยเลี้ยวผมเลยเลี้ยวซ้ายออก
ทางโค้งหลายสายไฟก็หลายเลี้ยวซ้ายซ้ายออกแม่นลัดลัดแล้ว
เลี้ยวซ้ายกลับออกมาทางบ้านนั่น เออบัดที่นี่มันก็บอกให้กลับรถกลับรถบัดนี้บัดมาวันมองทางลาดยางนั่น
แต่มาเจอสิ่งที่ภาษาคือบ้านนาล่างน่ะที่ภาษาบ้านนาล่าง
นั่นล่ะก็เลยเลี้ยววน
ผีปราสาทนั่นล่ะแม่ เอฟ ซี ว่าทางข้างผีปราสาทมัน
พระแม่นทางที่ภาษานั่นคือปราสาทนั่นคือปราสาทบ้านนา
นั่นล่ะเมื่อวานนั้นผมได้เลี้ยว
จ้า
ล่างเอาทางเจ้ามา ที่พวกเฮา
โอ้ที่คอยว่าซี่
ที่เฮามาเวียนนี่ที่มา
ซี่ก็ว่าจะปู้จะปู้เลยนะ
แม่
โอ้
แต่ว่าคนบุกแต่ว่าคนบุกรุกเอาปราสาท
นั่นล่ะพากันหมุนมาหั่นล่ะ
มื้ออื่นเช้าจั่งกันนั่นพ่อใหญ่
ฮะ
มื้ออื่นเช้าจั่งตัด
โอ้นี่ใช้ชาติชาติว่าท่านเต็มอยู่โอ้ย
เออก็มีไฟซุมื้อเด้ล่ะ
โอ้ยขึ้นซอกหาสายชาติไปเห็นบัดเบิดแบตซอกเห็นเปิดไปไปนอนอยู่เต็นท์ลูก
เราเราบ่เบิ่งหมอลำได้ใดเมื่อคืนนี้เราอยู่เต้นนำลูกชายเรา
เฉียงเอาเฉียงมา
นี่
โทรศัพท์มัน
แล้วว่าเราย้านไข้
นี่ข้อยเอามาไว้นี่ล่ะกับมีด
บ่มีหมวกนำ วันนี้เราไปซื้อมาบ่เคยลืมหมวกลืมหมวก
เมื่อคืนนี้น้องน้ำก็เอาให้สองน้องน้ำเอาให้สองเป๊ก
เอาถ้วยมาเฮ็ดแจ่วให้ข้อยจั่ง
เจ้านะ
อือ
เออ
พวกซุมบ้านคิวเอาให้สองเป๊ก
ว่าแต่บ่เป็น
<laughs>
อยู่นี่เขาก็สิมาอีกแล้วบัด
เซบ่ล่ะแม่ เซบ่
บ่เขาเอาผสมหยังวะมันคือหวานหวาน
มะนะ
ก็เขาก็โออิชิแหน่
มะนะ ซ้ำนี่ค่ะเขา
บ่
อัน
เออ
กินเลยเด้อเพิ่นว่า
เป๊ปซี่แหน่ไปซั้นล่ะแม่
เออ โออิชิของเพิ่น
เลย
แม่น
น่ะโออิชิแล้วก็
แม่นแม่น
เลยเดิกมา
โสม
จ้ะ
หมอลำขึ้น
ฉันบ่เคยกินดอกแต่ว่าฉันเคยเห็นเขาอั่นเขาเฮ็ด
อืมบ่เคยกิน
หมอลำขึ้นฉากเลย
เพิ่นได้ให้มาว่าบ่เป็นบ่เป็น
จ้ะ
บ่เป็นดอก
เลยเอาให้เขากลมหนึ่ง
โอ้สู้เขากินออกมาแล้วมั้ง
เดี๋ยวแม่เลี้ยงกลมหนึ่งบอกเขาเขาเลย
สี่เพิ่นวันกินบ่เบิด
ยูโรอยู่ใส่แม่
อ้าว
อยู่ในเต้นลูกเป็น
ยูโร
ไปทางใด
หยัง
อ๋อ อัน อันไอเอ็มเอิร์นสะดอก
ไอเอฟ
เออเพิ่นสิแต่งหน้าให้กันครับว่ามื้อนี้
แต่เสียงคือเสียงแหบ แต่ลำดวนคือสิเสียงแหบแหบจ้ะ
อ๋อยูโร ก็สิแจงตะเวนกันลูก
ฮะ
ก็สิแจง
จากจากจากใดเรื่องเรื่องเอิญจากไหนก็บ่รู้
แปลงสิเดี๋ยวมันสินอนเล่นเอง
บ่แม่นคุยโทรศัพท์อยู่บ่
แต่ก่อนก็สอนอยู่บ้านนี่ล่ะพ่อยุทธย้ายมาแต่อำเภอกันทรลักษ์สิได้มาสอนอยู่นี่
ทดสอบทดสอบ กระเดื่องครับ
ได้หมอนเฮ็ดเป็นเฮ็ดบุญอยู่ข้างคน
สเนร์ครับ ตุ้ง ตุ้ง ให้แฮดครับ ทอมหนึ่งครับ ตึ้ง ตึ้ง
ครับ
ตึ้ง ตึ้ง
ฮะ
ตึ้งตึ้ง
ซาเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ก็พากันอยากหัว บัดเพิ่นเล่นตลกให้ก็บ่เบิ่งพากันบ่ก็บ่หัว <laughs>
กีตาร์ครับกีตาร์ แตวแตวแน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 ว
ตอนตะกี้ยังยังมื้อแลงเนาะเสียง
เบสครับเบส
เขาเจ้าเสียงกีตาร์
พ่อใหญ่เปียกติ
ตึ๊ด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 
แม่นพ่อใหญ่เปียกพ่อใหญ่กาด แอ้มนะตะกี้แหมอะแหมใส่ไมค์คนตื่นแหม พ่อใหญ่เปียก
กับพ่อใหญ่กานต์เลาก็มักไปจาดคนคือกันล่ะ
คนหัวแต่คนตื่น ก็ปล่อยเป็นเด็กหน่อย
แต่อยู่อุบลนี่คันคันยามปีใหม่จั่งซี้เขากินแต่เนื้อแหม
แต่ว่าแต่กี้มันม่วน
เป็นมื้ออยู่ โรคแบบเขาเอิ้นโรคซึมเศร้า
อ่า จ้าแม่ปูกำลังย่างเนื้อแม่ทูลกับแม่ประสบโชคกันมาให้ฮะ
บ่ไอ้ เฒ่า ว่าบอกอั่นไอ้จ่อยนำว่าบ่ได้บ่มี
เนื้อวัวแต่ว่าแบงค์แบงค์แบงค์ซาวไม่ได้เด้อ
แบงค์ซาวอะ
เอ้า ถ้าข้อยเอาเงินไปให้อั่งเปาติล่ะอั่งเปามาแหม
บ่ทันมา
วัว
เช็ดหาอยู่นี่
เอายาอมยังก่อนจ้ะ
อันไม้บาซิน
ไมบาซิน
ช่องสีเหลียงเหลียง
หิวน้ำเอาน้ำมากิน
ไมบาซินซองสีเหลือง
ได้เจ้าเอาน้ำมา
น้ำฝุ่นอยู่เต็นนอกฝุ่นลูกเพราะว่าไอ้เจ้าเอาลงน้ำตัวนั้น
อีเวอร์มาแล้วไปแล้วพ่อ
มากับหมู่นั้นกับขอ
อยู่ในรถ
ไอเวอร์กับ
บ่
มาแล้วมันไปแล้ว
เออไอเวอร์กับลุง
เดี๋ยวค่อยย่างไปเอา
ไก่มันบอก
พูดแล้วอยู่โรงเรียนนั่นน่ะ
หาหมองนางตัวเขานางใส่
เจ้าจะลงเจ้าบ่ลง
ทางไหนมีหมองนาง
เดี๋ยวไปซื้อเอาอยู่นำไอ้สน
นั่งน้ำเจ้านี่ละ
นั่งนำเจ้าก็มีหม้องนั่งเด้อห่าลูกๆมาก็มีหม้องนั่ง
จัดบุญอีกบุญอีก
ของอีหลาอยู่พุ่นบ่
ใส่เต้นหนูอยู่ไหน
อ้อมพุ่นอ้อมพุ่น
อันเต้นหนูอยู่บนหนูเขาทั้งท้ายรถนะลูก
ยังสิเปลี่ยน
แม่นบ่
แวบไปท้ายรถ
ชุดรถนี่โอ้เปลี่ยนชุดรถไก่มัน
แต่ว่าแต่มันอยู่กับหัวแต่ขยันกินเหรอหนู
แคบ เนี่ย
เมื่อย
อืม
เข้าทางท้ายรถ
คือคนโตน้อยๆเนาะ
ยังหวะ
ตัวใหญ่แต่ฉันนี่ล่ะจ้า
บ่พอดี
บ่
<laughs>
ส่ำนี้กำลังงาม
ใหญ่ดอก ไปเวลาขึ้นเวทีใหญ่ใหญ่
เอ้ ขาว่าแม่นเงาตาล
เงาค้าว่าแม่นเงาตา
คือบ้านยัง
แม่
หมดบ้านเนี่ย
ไปกินอันปิ้งเนื้อไปกินน้ำแน่เด้อ
บ้านนี้บ่
น้องแก้วเนาะ
ค่ะบ้าน
เออมันหลายอยู่จังไปกินกูว่าไง
ไผลงน่ะ
ที่บ้านนั้นนะอยู่แต่บ้านบ้านคงพัด
กลางมาไปในกระเป๋ามันแบ่งขนมให้คนละตนละชุด
บ้านคงพันก็ ไปนี่ก็ไปฮอดบ้านสีแก้วนี่เลี้ยวขวาสองกิโล
ไปในซื้อมา